ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คัดมาฝากกัน หก คู่นะครับ คู่แรกพรีเมียร์ลีกนั้น Monday Night เวสต์แฮมเปิดบ้านเจอวูฟคู่นี้เตะกันตีสามครับ ถ้าดูจากฟอร์มก็แย่พอๆกัน แต่ถ้าดูจากสถิติ Head to Head เวสต์แฮมเล่นในบ้านมา สี่ เกมหลังสุดเจอกับวูฟพวกเขาชนะวูฟทุกเกม แต่ด้วยความที่ผลงานของเวสต์แฮมยังไม่เสถียรเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอประกอบกับผลงานของวูฟเกมบุกค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าเกมรับก็ค่อนข้างรั่วช็อตเด็ดคิดว่าคู่นี้น่าจะเสมอกัน สองสอง คู่ต่อมามอนซาเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่เตะตี สองสี่สิบห้า เจ้าบ้านมอนซาอยู่อันดับ สิบเก้า ส่วนอูดิเนเซ่อยู่อันดับ เก้า แต่ว่าผลงานในช่วงหลังอูดิเนเซ่ทีมเยือนเนี่ยแผ่วลงไปโดยเฉพาะเกมเยือน ห้า นัดหลังสุดแพ้ไป สี่ เสมอ หนึ่ง วันนี้เลยคิดว่าเจ้าบ้านมอนซาน่าจะมีโอกาสยันเสมอได้หรืออาจเฉือนชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอเอสปันยอนเตะกันตีสามเจ้าถิ่นเกตาเฟ่ถึงแม้ว่าจะชนะน้อยแต่ว่าเล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะเป็นทีมที่แพ้ยาก ซึ่งถ้าดูผลงานเกมเยือนของเอสปันยอน สิบ เกมทุกรายการพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง แปดช็อตเด็ดให้เกตาเฟ่เปิดบ้านเฉือน สองหนึ่ง คู่ต่อมากาเซนเทปเปิดบ้านเจอกับลิเซสปอร์เตะกันเที่ยงคืน อันดับในตารางกาเซนเทปอยู่อันดับ สิบสี่ ส่วนทีมเยือนริเซสปอร์อยู่อันดับ เก้า ผลงานดูจากภาพรวมแล้วทีมเยือนมีโอกาสที่จะบุกไปแบ่งแต้มได้ หรือถ้าเล่นดีๆ อาจจะคว้า สาม แต้มเลยก็เป็นได้ช็อตเด็ดคิดว่าคู่นี้ถ้าไม่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็น่าจะเป็นลิเซสปอร์บุกชนะ สองต่อหนึ่ง คู่ต่อมาอามาดอร่าเปิดบ้านเจออลัวกาเตะกันตี สามสิบห้า ถ้าดูจากผลงานภาพรวมอามาดอร่าดูดีกว่าอลัวกาอยู่นิดหน่อย และวันนี้ได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ผลงานในบ้าน สี่ นัดยังไม่แพ้ใคร ชนะไป สอง เสมอไป สอง ถ้าเทียบกับอลัวกาผลงานเกมเยือนไม่คงที่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอ แล้วออกไปทางแพ้ซะมากกว่าช็อตเด็ดให้เจ้าบ้านอามาดอร่าชนะ สองหนึ่ง คู่สุดท้ายคาทาเกนาเปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งกีคอนเตะตีสองครึ่ง ผลงานของคาทาเกนาตอนนี้รั้งอันดับที่ ยี่สิบสอง ของตาราง ส่วนสปอร์ติ้งกีคอนทีมเยือนอยู่อันดับ เจ็ด แน่นอนว่าฟอร์มและภาพรวมสปอร์ติ้งกีคอนดีกว่าช็อตเด็ดให้ทีมเยือนบุกชนะไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ จัดไป